สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ปิงปอง
ชื่อปิงปองเหรอคะ
ไม่ใช่
ที่ทองหยอด
โอ๊ตทองหยอด
โอ้
อ่าทองหยอด
มันเป็นชื่อขนมไม่ใช่เหรอคะ
สวัสดีครับใช่
โอ้ยสวัสดีเป็นด้วย
สวัสดีก่อนทองหยอด
สวัสดีค่ะ
ทอยอก
ทองหยอดสวัสดีค่ะ
ทองหยอดสวัสดีก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่า
น่ารักมาก
เป็นผู้ชายแน่ๆเลยเออผู้ชายจริงๆด้วย
ใช่ ทองหยอด
ร่าเริงมาก
ทองหยอดใช่ค่ะ
ทองหยอดทองหยิบ
กลิ่นหอมมากเลยทำกับข้าวอะไรเนี่ย
เหมือนจะหิว
หิว ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวัดพระธาตุดอยกองมูนะคะ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ นี่ ข้างหน้าที่เห็นนะคะ ก็จะเป็น เจดีย์ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
สวยมาก
หมอกสามฤดูกองมูเสียดฟ้า
ป่าเขียวขจี
ผู้คนดี
เหลือง
ประเพณีงาม ลือนามถิ่นบัวตอง
ก็ข้ามไปหนึ่ง
<laughs> สวยเนาะ
นี่ ใช่ค่ะ สวยมาก นี่นะคะ ไม่ได้ขึ้นวัดพระธาตุนานมากนะคะ
เราหากล้องไม่เจอ
เขาว่า เขาว่ากันว่านะคะ ถ้าสมมติว่าใครมีแฟนนะคะ อย่า อย่าพาแฟนขึ้นมา เพราะว่าถ้าไม่ใช่เนื้อคู่จะได้เลิกกันนะ
จริงดิ
<laughs> ไม่รู้ พูดไปงั้นแหละ
ไม่ แต่อีกความเชื่อหนึ่งก็คือ ถ้าใครมาแม่ฮ่องสอนอ่ะ
ต้องมาตีระฆัง
ถ้ามาตีระฆังอ่ะ จะได้สาวแม่ฮ่องสอนเป็นแฟน
เหรอ
อันเนี้ยของจริง
เหรอ แล้วก็ จะได้อยู่ที่แม่ฮ่องสอน
ใช่
ตลอดไปนะคะ
อันนี้ของจริง มนต์อาถรรพ์
พระธาตุกองมู แล้วมันร้อนยังไงต่อ
อุ้ยเป็นนาชอบเพลงนี้นะแต่ก่อนอุ้ยพี่แสงดีมากเลย ไม่ต้องถ่ายน้องแล้ว ถ่ายอันนี้ให้ดูดีกว่า
วันนี้มีนัดแต่ตัวแปลกๆนะคะ
เอาแต่งตัวเข้าวัด
อ๋อ
น่าสงสารไหม
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวแม่ฮ่องสอนนะคะว่า ทำไมเขาถึง ตั้งพระธาตุกองมูตรงนี้นะคะ เพราะว่าจะเห็นวิวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ
ใช่
นี่นี่นี่
ฉัน
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ น้องก็มาอยู่จุดที่เป็นจุดไฮไลท์ของวัดพระธาตุดอยกองมูนะคะ นั่นก็คือ ก็คือมาดูวิวในตัวเมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะคะ อยากจะบอกว่าวิววันนี้สวยมาก <laughs> สวยมากค่ะ มาทางนี้มาทางนี้ก่อน
ไปตีระฆังเหรอ
เออวันนี้ตีจนได้อยู่ตลอดชีวิตแล้วค่ะ
จริง โอ้สวยมาก
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ตีเลยค่ะ นี่นะคะ
มีระฆังสามอัน
ก็เขาว่ากันว่านะคะว่าถ้าสมมติว่าใครมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ ถ้าใครอยากอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตนะคะ หรือว่ามาได้แฟนที่นี่นะคะ ก็สามารถมาตีระฆังได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากได้ก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนไม่ต้องตีค่ะ
อย่าตี
โอ้
ไม่หมายถึงคนที่โสดละมั้ง
อ๋อหมายถึงคนที่โสดนะคะ
ใช่
แต่บางคนก็มาเอา
มา
เอ้ยมาเอา <laughs> ไม่ใช่นะคะ แบบมามาจุดที่นี่นะคะ หรือว่ามา แบบ อย่าอยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ มาซื้อที่ซื้อทางนะคะ แล้วก็ไปหาแฟนที่อื่นแล้วเอามาอยู่ด้วยกันอย่างนี้นะคะ
อ๋ออย่างนี้ก็ได้
เอออย่างนี้ก็ได้นะคะ เมื่อกี้พูดพูดแบบมันเล่าวงจรไปหน่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูวิวข้างข้างนี้ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของวัดพระธาตุดอยกองมูนะคะ ถ้าเราดูจากตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นวิว ในตัวเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นทั้งหนองจองคำสนามบินนะคะ แล้วก็เรือนจำจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
พรีเซนต์เรือนจำด้วย
พรีเซนต์เรือนจำ แต่ว่าวิวภูเขาตรงเนี้ยก็คือสวยมากนะคะ เราอาจจะมองเห็นแค่ว่ามันดูมันดูแค่ เหมือนเล็กๆนะคะ แต่ว่า อย่าบอกว่ารอบๆภูเขานี่คือใช่หมดเลยนะคะ
ใช่หมดคืออะไร
คือหมายถึงมีบ้างคนไง
อ๋อมีบ้านคนนู่นน่ะมีไปถึงบนนู้นเลย
ใช่หมดเลย <laughs> ใช่มีมีแบบหลังภูเขาก็มี
จริง
จริงนะคะ
บ้านแพทอะอยู่หลังภูเขานู่นเลยนะคะ
ใช่บ้านบ้านแพะบ้านฟ้านะคะ ก็จะอยู่หลังภูเขาจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ในหลืบในดอยค่ะ
ใช่
ใน
<laughs> ใช่จริงๆบ้านพี่ก็มองไม่เห็น
<laughs> บ้านเราก็มองไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นค่ะ แต่ว่าก็อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองแต่จะมองไม่เห็นนะคะ <laughs> อันนี้คือในตัวอำเภอเมือง
เมือง
ทั้งหมดนะคะแต่พี่ก็อยู่อำเภอเมืองนะ แต่ก็จะมองไม่เห็นเหมือนกันนะคะ
ใช่
เพราะมันอยู่ในป่านะคะ
มันกว้าง
ในป่าที่นี่ก็คือ อย่าบอกว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยคือเสน่ห์ของมันก็คือ
เสน่ห์ของมัน
เรื่อง
<laughs> เสน่ห์ของที่นี่
อ๋อเสน่ห์ของที่นี่ เสน่ห์ของที่นี่นะคะ ก็จะเป็น วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็จะเป็นเมืองเล็กๆ แล้วก็ มีธรรมชาติล้อมรอบ ล้อมรอบ <laughs> กำลังจะพูดช้าๆนะคะ
ใช่
ค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เป็นจุดไฮไลท์ที่เขาเพิ่งสร้างได้ไม่นานนะคะ ได้มา สามสี่ ปีแล้วมั้ง
<laughs>
ไม่นานค่ะ
ไม่นานเลยค่ะ
<laughs> ไม่นานแต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ขึ้นมานานแล้วไง
ใช่
ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ตามน้องไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่เขามานั่งจิบกาแฟยามเช้า หรือว่าจิบชานั่นเองนะคะ ตอนสายๆก็จิบได้ค่ะ
จิบได้ทั้งวัน
จิบแล้ว
จิบกาแฟ
จิบไม่ได้แล้ว
จิบกาแฟได้ทั้งวันเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่านี่ก็จะเป็นวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สามารถมานั่งชมวิวหรือว่ามาถ่ายรูปเล่นนะคะ อืมเขาก็จะตกแต่งด้วย ต้นข้าวเล็กๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นร้านกาแฟที่วัดพระธาตุดอยกองมูนั่นเองนะคะ
มีสองร้านนะพี่
ใช่ฝั่งนู้น
ฝั่งหลังกับฝั่งหน้า
เขากำลังปรับปรุงอยู่หรือเปล่า ใช่ค่ะ นี่ อันนี้เขาก็จะว่าแก้วที่ ไม่ได้ใช้ อ๋อ แก้วนี้ก็คือเขาจะให้เรา เราชิมน้ำชาฟรีนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นน้ำสมุนไพรค่ะ ต้มแบบตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือเปล่า ใครจะมาต้มให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ใช่เซเว่นซะหน่อย
ไปตักแล้ว
ไม่ ไม่ได้ตักค่ะ
เอาให้ดูเฉยๆเหรอ
เอาให้ดูว่าเนี่ย อันเนี้ยมันสวย
อุ้ยพี่มันสวยนะ
ก็ ก็ ก็
ใจร้ายมากก๊อกก๊อกน้องพี่มันสวยมากเลย
ใช่
ถ้าอากาศหนาวก็ผิงไฟได้
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือมาอบตัวแล้ว
ร้อน
นี่นะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเอาบรรยากาศ วัดพระธาตุดอยกองมูมาฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคนที่มาเที่ยวอย่าลืมมาขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมูนะคะ แต่ส่วนมากหนูขอแนะนำเป็นช่วงเช้านะคะ
ช่วงเย็นด้วย
อากาศดี
เช้ากับเย็น
ช่วงเย็นๆ ใช่ค่ะ กลางวัน
กลางวันได้
ได้นะคะถ้าใครที่แบบ
ได้หมด
สะดวกเวลาไหนก็มาเถอะค่ะ <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย